เราไปดูกันต่ออีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยไปกันที่จังหวัดพิจิตรครับลงพื้นที่กันมาบ้างนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเองได้เปิดโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ นายอดิเทพ กมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับในกิจกรรมโครงการปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนานะครับเจริญปัญญาเจริญสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับโดยมีพระครูปริยัติวโรภาสนะครับเจ้าอาวาสวัดดงตะขบครับเจ้าคณะตำบลทุ่งโพเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรนะครับก็ยังจะมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนักเรียนโรงเรียนวัดดงตะขบพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพิจิตรครับก็มาร่วมกิจกรรมกันที่วัดเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะคะ วัดดงตะขบสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพิจิตรแห่งที่ 11 อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดพิจิตรให้เป็นผู้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดค่ะ ประจำปี 2567 นี้เองค่ะ โดยการอบรมปฏิบัติธรรมนะคะ ให้แก่พุทธศาสนิกชน ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนที่ถูกต้องนำพาชีวิตพบกับความสุขในการดำรงชีวิต โดยกำหนดจัดโครงการในวันที่ 16-17 กรกฎาคมค่ะ ในปีนี้ค่ะ มีผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวแล้วจำนวน 130 คนค่ะ
ใช่แล้ว